สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสมบัติของวัสดุนะคะ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ สมบัติของวัสดุและการนำมาใช้งานนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติบางอย่างเหมือนกัน และมีสมบัติบางอย่างแตกต่างกัน ดังนั้นในการนำวัสดุแต่ละชนิดมาทำเป็นวัตถุ ต้องพิจารณาจากสมบัติของวัสดุ จึงจะมีความเหมาะสมต่อการนำมาใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ในการเลือกวัสดุมาใช้ทำวัตถุนั้นนะคะ เราควรรู้ว่าเราต้องการใช้วัตถุนั้นเพื่อทำอะไร และต้องรู้คุณสมบัติของวัสดุที่เลือกใช้ เพื่อให้สอดคล้องต่อการใช้งาน จึงทำให้เราได้วัตถุที่มีคุณภาพ มีความเหมาะสม และมีความปลอดภัยต่อการใช้งานนะคะ ตัวอย่างการเลือกวัสดุมาใช้งานโดยพิจารณาจากสมบัติของวัสดุนะคะ โลหะสมบัติของวัสดุนะคะ มีความแข็งทนทานทำเป็นเส้นเป็นแผ่นได้นะคะ การใช้ประโยชน์คือ ใช้ทำวัสดุก่อสร้างเครื่องมือช่างนะคะ ดินเหนียวนะคะ สมบัติของดินเหนียวก็คือ มีความเหนียวและจับตัวเป็นก้อนได้นะคะ การนำดินเหนียวมาใช้ประโยชน์นะคะ ใช้ปั้นภาชนะต่างๆนะคะ เช่นโอ่ง หม้อ กระถางต้นไม้ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ พลาสติก สมบัติของวัสดุคือ ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้านะคะ การใช้ประโยชน์นะคะ คือใช้ทำหูหม้อ ด้ามทัพพี ด้ามจับกระทะนะคะสำหรับวันนี้ฝากให้นักเรียนได้เรียนรู้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราค่อยมาเรียนเรื่องถัดไปกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ